กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ได้ร่วมสมทบทุนเพื่อสร้างวิหารของพระเจ้า นะครับ วัดพระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนม์บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอพระเป็นเจ้าตอบแทนน้ำใจดีของพี่น้อง สิบเท่าบ้าง ยี่สิบเท่าบ้าง ร้อยเท่าบ้าง นะครับ และเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่บริจาค นะครับ ในจำนวนเงินที่มากมายที่ช่วยเหลือคุณพ่อแรกเริ่มนี้ และคนที่บริจาคจำนวนเงิน ที่เป็นจำนวนเงินที่สำคัญในการ เลี้ยงดูชีวิต ก็ยังช่วยคุณพ่อในการสร้างพระวิหารของพระเจ้านี้นะครับ ขอพระเมตตาของพระเจ้า ขอพระเจ้า ผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาที่ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน แม่พระบรรดานักบุญทั้งหลาย ได้อวยพรน้ำใจดีของผู้ใหญ่ใจดีของพี่ๆน้องๆ ของคุณพ่อซิสเตอร์มาเซอร์ ทุกๆท่านที่ได้สนับสนุนวัดแห่งนี้ ได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยม มีความสุข มีสันติสุข มีกำลังใจ ในการดำเนินชีวิต ตราบนิรันดร์ ขอพระอวยพรทุกท่านครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็เป็นวัดพระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนม์หรือ Christ Resurrection นะครับ เป็นวัดที่คุณพ่อทิลลี่ซิสเตอร์เจโรมนะครับบรรดา Brother Sister Missionary สมัยก่อนได้มาบุกเบิกกับงานแพร่ธรรมกับนิคมคนโรคเรื้อนเดิม ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านแฮดนะครับ จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็น วัดที่ติดถนนมิตรภาพสวยงามทีเดียวนะครับ พี่น้องผ่านไปทางบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น หรือไปทางสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงก็จะผ่านวัดแห่งนี้เช่นเดียวกัน ผมได้มาอยู่ที่นี่นะครับ เป็นแรกเริ่มเป็นงานมิชชันนารีแพร่ธรรมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เดิน ตามรอยมิชชันนารี นั่นคือในสมัยคุณพ่อทิลลี่ คณะพระมหาไถ่ซิสเตอร์เจโรม คณะพระกุมารเยซู แม้แต่คณะเซนกาเบรียล คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ คณะ วินเซนต์เดปอน คณะธิดาเมตตาธรรมหลายๆคณะเลยทีเดียวได้แวะเวียนเข้ามาแม้แต่คุณแม่เทเรซา แห่งกัลกัตตาซึ่งมีซิสเตอร์อยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกเริ่มที่บรรดามิชชันนารีโดยเฉพาะคุณพ่อทิลลี่และซิสเตอร์เจโรมนั้นได้มาช่วย นิคมคนโรคเรื้อนในสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ฉะนั้น ในสถานที่แห่งนี้จึงนับได้ว่าเป็น สถานที่ที่มิชชันนารีได้มาประกาศข่าวดีในเขตปกครองขอนแก่น นะครับ ผมเองซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ก็ได้มีโครงการโปรเจกต์ขึ้น เพื่ออยากจะสร้างวัดหลังใหม่นี้เพื่องานแพร่ธรรมสำหรับผู้ป่วยสำหรับผู้สูงอายุสำหรับเด็กที่ติดยาเสพติดสำหรับเด็กที่ด้อยโอกาสหลายๆอย่างเลย ผมคิดว่าเป็นพระพรแห่งการเก็บเกี่ยว พระพรแห่งการแบ่งปันพระราชทานที่พระเป็นเจ้าได้มอบให้กับภารกิจของ มิชชันนารีที่นี่ และผมก็อยากจะสืบสานต่องานของท่านให้เกิด อาณาจักรของพระเจ้าในชุมชนแห่งนี้ ในชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ คุณพ่ออยากจะบอกว่าพื้นฐานชีวิตเนี่ยอดีตเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับเพราะต้องรักษาตัวเองกว่าจะได้มีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้เวลาหลายปีในการรักษาและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อ อดีตผ่านมาจนถึงปัจจุบัน หลายๆครอบครัวที่มีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ก็ต้องถูกทอดทิ้ง นะครับแล้วก็ จะบอกได้ว่าบางบ้านเนี่ยไม่มีข้าวที่จะกินนะครับ ถามว่าแล้วลูกหลานล่ะไปไหนครับอันนี้ก็เป็นคำคำถามที่เป็นราชธรรมพอสมควรนะครับ ผมก็เลยบอกว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็ยังเป็นลูกของพระอยู่นะครับเราก็เป็นพี่น้องกันนะครับเรารอคอยผู้ที่มีน้ำใจมากกว่ารอคอยผู้ที่จะ แสวงหาเหตุผลหรือ แสวงหาสิ่งต่างๆที่ ที่ทำให้ มันไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่การกระทำเท่านั้นการแบ่งปันเท่านั้นทำให้ชีวิต ของผู้เฒ่าผู้แก่นี้ดีขึ้นมากกว่านะครับเราจะเป็นหนึ่งในพี่น้องเขาเราจะเป็นหนึ่งในลูกหลานของเขาเราจะเป็นหนึ่งในผู้อภิบาล ที่ดีที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็คิดว่า ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนต้องการความช่วยเหลือ และยังตรงคงต้องการความช่วยเหลือต่อไป นะครับ คนยากจนไม่หายไปหมดในโลกแน่นอน แต่คนมีน้ำใจ ที่อยู่ในโลกนี้จะต้องมีมากขึ้นนะครับเพื่อช่วยเหลือสังคมให้ มีความงดงามนะครับต่อไปครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่อยู่ด้านหลังคุณพ่อเองนะครับก็เป็น ผู้ที่มีความศรัทธาต่อบรรดามิชชันนารีที่ได้มาประกาศข่าวดีเมื่อในอดีต และพร้อมทั้งโครงการหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นโครงการมูลนิธิเพื่อชีวิตใหม่ที่จะตั้งขึ้นเพื่อเด็กติดยาเสพติด ร่วมมือกับมูลนิธิของอองฟอง ของมูลนิธิแม่โขงที่ประเทศฝรั่งเศสเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ถูกทอดทิ้งนะครับพร้อมทั้งกันนี้เรามีเกษตรกรชุมชนเครือข่ายพระเมตตาเพื่อให้ชาวบ้านได้มีรายได้จากการทำโรงเห็ดนะครับได้เงินไม่กี่บาทนะครับเพื่อจะได้มีปัจจัยเลี้ยงชีพมีคุณค่าในชีวิตตัวเองมากขึ้นนะครับพร้อมทั้งกันนี้เรายังได้ดูแลเด็กนะครับอะคาเดมี่ฟุตบอลที่เขาจะห่างไกลจากยาเสพติดและสิ่งที่สำคัญนะครับเด็กเด็กเหล่านี้จะได้มีอนาคตที่ดีมีทักษะมีพระพรในการดำเนินชีวิตเป็นผู้นำในสังคมต่อไป
ก็ดูแลที่ชอบที่นี่เพราะว่า หนึ่งผมไม่เคยมีอะไร ที่ก็ไม่เคยมีอะไรเพราะคริสเตอร์ให้มา ครอบครัวละสองไร่ และพร้อมที่อยู่ที่เป็นบ้าน มีที่นี่ที่เดียวที่เป็นโฉนด ที่ดินที่จุดเนี้ยเล็กๆเนี่ย ข้างๆบ้านผมไม่มีโฉนดนะ ข้างในก็ไม่มีโฉนดมีที่นี่ที่เดียว ที่มีโฉนดได้เพราะซิสเตอร์สลม เขาทำช่วยสุดๆผมเลยรัก รักจุดจุดนี้เลย พอคุณพ่ออุดมมาอยู่ในจุดนี้ยิ่งเหมือนกับคล้ายๆกับคุณพ่อเทลลี่ ยิ่งโหยิ่งปลื้มใจเลย นี่แหละความรักที่รู้สึกว่าเป็นจริง มีและทำให้คนรู้สึกว่า กลับ คืนชีพจริงๆของที่นี่
สำเรามาสร้างชีวิตใหม่ให้พวกผมแล้วครับเดี๋ยวนี้ ครับอยู่ได้คุณพ่อแล้วมาอวยพรภาวนาให้ผมผมก็แข็งแรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับดีขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ผมนี่ก็ยังขี่จักรยานได้แล้วแน่แล้วครับแต่วันผมขี่บ่ได้ได้ไปไหนบ่ได้เลย พ่อคุณพ่ออุดมเรา อวยพรภาวนาให้พวกผมก็เลยแข็งแรงขึ้นมาครับผม มีวัดตัวนี้คือสร้างชีวิตใหม่ให้พวกผมพวกกับผมดีใจมากเลยครับ ดีใจอีหลีครับ <laughs> ดีใจคุณพ่ออุดมเราเฮ็ดให้มาจริงพวกผมดีใจมากๆเลยครับสร้างชีวิตใหม่ให้พวกผมครับ ปกติก็อยู่ซื่อๆนะครับแล้วคุณพ่อมาที่พวกผมก็ ดีใจขึ้นเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแหละไว้คุณพ่อเราอวยพรให้แล้วก็มีสิ่งมีของมาแจกพวกพวกผมนะครับพอได้กินครับผม พอประทังไป
ได้มาอยู่นี่ตั้งแต่คุณพ่อเทลีกับซิสเตอร์โจล่มพาเอามาอยู่นี่ แล้วก็เลย เพิ่นก็เลยไปสร้าง ห้วยหินลาดโนนสมบูรณ์นี่ ก็นิคม ห้วยหินลาดบ้านม่วงบ้านชาติ เพิ่นช่วยเหลือมาคุณพ่อเทลี แล้วบัดนี้เพิ่นก็ จักว่าเพิ่นไปทางใดกลับบ้านประเทศเพิ่นจั่งใดก็บ่รู้ว่าเพิ่นเสียไปแล้ว พวกหมู่ลูกหมู่หลานก็ เฮ็ดตามความเพิ่นบอกเพิ่นสอนมา ก็ได้มาเบิ่งมาแยงนำคุณพ่อนำซิสเตอร์ บ่ได้ถิ้มหลักถิ้ม อันนี้ขอให้คุณพ่อ อยู่ดีมีแรงผู้เพิ่นเสียไป ก็บ่ได้ถิ้มหลักเพิ่นบอกเพิ่นสั่งเพิ่นสอนมาทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้เชื่อฟังเพิ่นเบิดลูกเต้าก็ได้เชื่อฟังเพิ่น ก็ขอให้เพิ่นนี่ เจริญเจริญไปทางหน้าเพิ่นเพิ่นเสียไปก็ขอขึ้นขึ้นสวรรค์ ก็ขอเพิ่น ทุกสิ่งทุกอย่าง พอได้มาสร้างวัดนี้ให้แล้วได้เสร็จ พอได้ให้ลูกให้เต้าพึ่งพาอาศัยต่อไป อั่นเพิ่นดูแลดีอยู่ เพิ่นว่าจั่งใดพอบอกเพิ่นอันใดเพิ่นก็ดูแลดีเบิ่งเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ความใด บ่ถูกต้องเพิ่นก็ต้องสั่งสอนเรา เพิ่นก็ ลูกก็เชื่อฟังเพิ่นอยู่ แนวใดบ่ดีบ่ดีเพิ่นก็บอกเบิดทุกอย่างล่ะคุณพ่อวันอาทิตย์เพิ่นก็มาสั่งมาสอนลูกเต้า ลูกหลาน
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับ ผมไม่สามารถแก้ปัญหาระดับชาติได้ แต่ผมอย่างน้อยเป็นคลื่นลูกเล็กๆที่คอยกระเพื่อมนะครับ เป็นคลื่นเล็กๆที่คอยที่จะส่งกำลังใจ ส่งความดีงามนี้ให้กับเด็กๆ โดยเริ่มกิจกรรมของ Academy Football Club ชื่อว่า Divine Mercy Academy นะครับ เป็นคลับของพระเมตตาเพื่อเด็กๆเหล่านี้จะได้ห่างไกลยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่กับผมก็ เผชิญกับ ความเสี่ยง เผชิญกับปัญหาความรุนแรง เผชิญกับการฆาตกรรม เผชิญกับความยากจนหลายอย่างนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเด็กๆกลุ่มนี้ไม่เป็นคนที่ จะสร้างตัวเองให้มีคุณค่าแล้ววันข้างหน้าอยู่ในสังคมก็มีแต่สิ่งที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก เต็มไปด้วยความรุนแรง โดยเฉพาะยาเสพติดเนี่ยได้ทำลายสังคม ผมคิดว่า ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเหมือนกับคุณแม่เทเรซาได้บอกนะครับ ก็เป็นความรักเป็นความเมตตา เราเริ่มต้นด้วยตัวเรานี่แหละ เริ่มต้นด้วยจินตนาการความคิดและความ ศรัทธาที่เรามีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพื่อเราจะได้ช่วยเหลือคนที่รอคอยอยู่สำหรับโรงเห็ดเนี่ยตอนนี้มีชาวบ้านที่มาร่วมกับพวกเราเกือบ ยี่สิบ คนแล้วนะครับ เราได้เริ่มขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ พร้อมกับการสร้างวัดแห่งนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าโรงเห็ดนี้มันเป็นเกษตรกรรม เป็นเกษตรที่เราสามารถมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ มี connection มีผู้รู้นะครับ และมีทางรัฐบาลที่จะคอยสนับสนุน ผมเชื่อว่าเริ่มปฏิบัติภารกิจนี้ ตามสมณสารเลาดาโตซีเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นเครื่องหมายและเป็นเครื่องมือที่จะแบ่งปันพระพร ความรักการแบ่งปันให้ชาวบ้านได้ได้ได้มีกิจกรรมนะครับมากขึ้นผ่านทางกิจกรรมโรงเห็ดนี้เราใช้คำว่า Community Mercy for New Life นะครับ เป็นเครือข่าย ชุมชนนะครับ เพื่อชาวบ้าน จะได้มีกิจกรรม มากขึ้นในอาชีพของเขาด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ชุมชนแห่งนี้ที่เดียว เรามีการขยายไปที่ที่อื่นนะครับ ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ครับวันที่สมณทูตมาเป็นวันที่ชาวบ้านรอคอยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนที่เป็นมะเร็งที่นอนอยู่บนเตียงที่พิการก็ ต้องรีบมานะครับมารอตั้งแต่เช้าเลยนะครับเราถือว่าเป็นพระพรอันล้นพ้นจริงๆในความเมตตากรุณาที่พระสมณทูตนะครับ พระอัครสังฆราชปีเตอร์ไบรอันเวลส์ได้มาก็นับว่าพวกเราได้เป็นนิมิตหมาย อันดีนะครับที่จะเริ่มภารกิจนี้ด้วยความเข้มข้นความเข้มแข็งและเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับชาวบ้านเพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้รู้ว่าวัดแห่งใหม่ที่จะสร้างขึ้นนี้เป็นพระพรของพระจริงๆนะครับเราได้รับพระพรจากพระอัครสังฆราชสมณทูตนะครับเราได้กำลังใจเราได้เก็บเกี่ยวด้วยความ มีชีวิตชีวานะครับในการประกาศข่าวดีให้กับผู้ยากไร้ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับเราก็มีสันติสุขผ่านทางพระพรที่ท่านได้มาในครั้งนี้ครับ หลายๆชีวิตได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากพ้นจากความเจ็บป่วยโดยเฉพาะบรรดาคนที่เป็นคนโรคเรื้อน นะครับก็ได้มีชีวิตใหม่ เกือบพันกว่าคนนะครับฉะนั้นวัดแห่งนี้ก็เลยมีชื่อว่า Christ of Resurrection ก็คือพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพนะครับเราจะเห็นว่าโบสถ์หลังนี้มีการก่อสร้างขึ้นนะครับเบื้องต้นคุณพ่อเองมีเงินอยู่สามล้านบาทซึ่งหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณพ่อเองและบัดนี้ตัวโบสถ์ได้ก้าวมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ เป็นความฝันเป็นความคาดหวังว่า วัดหลังใหม่แห่งนี้จะสำเร็จสมบูรณ์ในอีกไม่กี่เดือนผมคิดว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่สวยงามนะครับติดถนนมิตรภาพและเป็นวัดที่มีมูลค่ามากกว่า มูลค่าทางทรัพย์สินแต่เป็นมูลค่าทางจิตใจนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ บรรดาคริสตชนได้แวะเวียนมาแสวงบุญขอพระพรจากองค์พระรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพการได้รับการพระพรแห่งการรักษาการได้รับพระพรแห่งกำลังใจที่จะเปลี่ยนจากคนที่ ไร้ จุดหมายอาจจะเป็นคนที่มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตมีพลังมีความศรัทธาความรักและความหวังมากขึ้นผมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นพระพร แห่งการภาวนาเช่นเดียวกันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ มีอดีต อันยาวนานที่บรรดามิชชันนารีได้ได้มาปลูกฝังและก็ได้มาให้พระพรตรงนี้ฉะนั้นผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนที่อยู่นี่ได้ชีวิตใหม่นะครับได้ชีวิตใหม่ได้ ความหวังใหม่ได้รับมิติใหม่ของการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกันคนที่ผ่านไปผ่านมาก็คงจะได้ชีวิตใหม่เช่นเดียวกันนะครับชีวิตใหม่ที่อยู่ภายในชีวิตใหม่ที่จะเป็น กำลังใจที่จะให้ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมีชีวิตชีวาและความกระตือรือร้นอย่างเช่นศิษย์เอมมาอุสที่สองคนนั้นเดินทางไปเอมมาอุสเขามีชีวิตใหม่เขามีกำลังใจมีชีวิตชีวาเพราะเขาได้พบ สันติสุขจากองค์พระเยซูเจ้าคุณพ่อยังจำเป็นที่ยังจะต้องมีรายจ่ายนะครับให้ภารกิจการสร้างวิหารของพระเจ้านี้ได้สำเร็จไปนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง นะครับไม่ว่าจะเป็น interior ภายในพระแท่น ศาสนภัณฑ์นะครับ พระอบศิลป์ ตู้ศิลป์ที่นั่งประธานนะครับฝ้าเพดาน ที่อ่านพระวาจาแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็น interior ภายในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปพระรูปศักดิ์สิทธิ์ รูปสิบสี่ภาคนะครับพระรูปของพระกุมารที่กำลังแกะสลักขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบโมเดลของวัดแห่งใหม่นี้นะครับภายนอกจะเป็นเรื่องราวของสไตล์อังกฤษนะครับโบราณแต่เมื่อเข้ามาในตัวโบสถ์จะเป็นสไตล์ของ วัฒนธรรมอีสานนะครับแล้วก็ เต็มเปี่ยมไปด้วยงานศิลปะโดยมีศิลปินแห่งชาติที่ได้มาช่วยในงาน ออกแบบตรงนี้ด้วยนะครับฉะนั้นมีหลายส่วนที่คุณพ่อยังขาดแคลนยังต้องการความช่วยเหลือนะครับก็ฝากวัดแห่งนี้อยู่ในพระพรในความกรุณาเมตตาและอยู่ในความดูแลของบรรดาพี่น้องคริสตชนและผู้ใหญ่ใจดีที่จะสนับสนุนนะครับให้งานนี้ การสร้างพระวิหารของพระเจ้าสำเร็จไปนะครับฉะนั้น อาจจะบอกได้ว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งความศรัทธาแห่งใหม่ที่ฝากไว้ใน ความรัก ฝากไว้ในความดูแลของพี่น้องทุกคนครับ
ก็ขออยากจะเชิญชวนท่านทุกท่านที่ จะช่วย สร้างวัดนะครับก็ขอเชิญชวนจริงๆ ด้วยใจและอยากให้สร้างวัดโบสถ์ให้เราเนี่ยให้สำเร็จ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ว่าทุกคนท่านมาช่วยแล้วสร้างโบสถ์ช่วยคุณพ่ออุดมเนี่ย ให้สร้างวัดได้เนี่ยผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอเชิญชวนเด้อครับ ที่มา ช่วยสร้างวัดสร้างว่าให้พวกกับผมได้ อยู่เย็นเป็นสุข ให้พวกกับผมได้อาศัยพึ่งพาบารมี ขอให้ ช่วยกันพวกผมจะได้ดูแลแล้วก็พึ่งพาอาศัยวัดว่านี่ครับผม
ขอบคุณหลายๆผู้มาช่วยคุณพ่อ สร้างวัดให้ได้สำเร็จไวๆขอบคุณทุกๆๆคน อยู่ทั้งนอกอยู่ทั้งในอยู่ทั้งประเทศอื่นก็ขอให้ หลั่งไหลเข้ามาให้มีสงสารคุณพ่อสงสารชาวบ้าน สงสารนั่น ทุกๆคน มาช่วยเหลือคุณพ่อขอบคุณหลายๆ
ในวิหารของพระเจ้าที่กำลังสร้างขึ้นนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าลือชัยธาตุวิสัย คุณพ่อ อุปสังฆราชบรรดาที่ปรึกษานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณพ่อวิรัตนะครับ คณะพระมหาไทยและพระท่านดรสมศักดิ์ ลีสวัตกูลนะครับที่ได้มอบ องค์พระมหาไถ่องค์พระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนนะครับให้กับวัดแห่งนี้และบรรดาผู้ใหญ่ใจดีที่มอบเงินทุนส่วนหนึ่งนะครับ จำนวนเงินเกือบสามล้านบาทที่ได้ขึ้นโครงสร้าง วัดแห่งใหม่แห่งนี้นะครับคุณพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับที่ได้ให้โอกาสคุณพ่อได้มี ช่วงเวลาที่จะสร้างพระวิหารแห่งใหม่นี้เพื่องานแพร่ธรรมสำหรับเด็กติดยาเสพติดสำหรับผู้ที่เป็นคนโรคเรื้อนในสมัยก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการกำลังใจ ต้องการมีชีวิตใหม่นะครับและคุณพ่อยังต้องการความช่วยเหลือนะครับเพื่อที่จะให้พระวิหารของพระเจ้าแห่งนี้ได้สำเร็จไปนะครับถ้าพี่น้องอยากจะช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อภารกิจของพระเป็นเจ้านะครับภารกิจแห่งรักภารกิจแห่งพระเมตตา นะครับเพื่อ จะได้แบ่งปันให้กับชาวบ้านให้กับชุมชนนะครับแห่งนี้ให้เกิดพระพรให้เกิดพระปรีชาญาณให้เกิดพระหฤทัยในชุมชนแห่งนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนพุทธ หรือเป็นคนอิสลามหรือว่าศาสนาเชื้อชาติไหนนะครับทุกคนก็คือ ลูกของพระเป็นเจ้าต่างต้องได้รับกำลังใจและความช่วยเหลือการแบ่งปันก็ฝากพระวิหารแห่งนี้แห่งนี้ไว้กับนะครับความใจดีของพ่อแม่พี่น้อง กับใจดีของผู้ใหญ่ที่ได้สนับสนุนตลอดมานะครับก็วัดแห่งนี้จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับพระพรเป็นแลนด์มาร์คแห่งจิตวิญญาณแห่ง กำลังใจนะครับผ่านทางภารกิจที่ผมสร้างขึ้น คุณพ่ออุดมลีเลิศประดิษฐ์ ครับพระสงฆ์ในเขตปกครองขอนแก่น ภายใต้สังฆมณฑลสังฆมณฑลอุดรธานีนะครับได้ฝาก ภารกิจนี้ให้กับพี่น้องในพระเมตตาต่อไปครับข้าวที่จะเก็บเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อยขอกำลังใจขอพระพร จากพี่น้องคริสตชนทุกคน ส่งมายังวัดแห่งนี้เพื่อที่จะได้ เป็นพระพรและเป็นอาณาจักรของพระเจ้าต่อไปกราบขอบพระคุณครับ